สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่วิมานไม้นะคะ มาอีกแล้วมาต่อคลิป2นะคะ สำหรับเมื่อวานประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ จัดการฉีดตัวนี้นะคะ มันเป็นสมุนไพรไล่แมลงนะคะ กำจัดแมลงไม่เขาบอกว่ากำจัดได้ใช้ นะ เราก็ทำทุกอย่างนะคะ เขาบอกว่ามันจะไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยไล่ทุกอย่างที่เป็นแมลงนะคะ ที่มากัดกินต้นไม้เนาะ เราก็จัดการคือเขาบอกว่าให้เขย่าขวดก็เขย่าขวดแล้วก็ฉีดอยู่ในระยะห่าง20 เซนติเมตรนะคะ เนี่ยดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ อีจะกระจีมากเลยมันเต็มไปหมดเลยนะคะปรากฏว่าเราฉีดประมาณบ่าย 2 โมงนะคะแล้วก็ไปรับเด็กนักเรียนตอน 16:00 ผ่านไป2 ชั่วโมงนะคะ กลับมาดูไม่ตายค่ะเยอะเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันยังไม่ออกฤทธิ์ก็เลยรอแบบให้มันค้างคืนก่อนนะคะ เนี่ยตอนนี้เช้าพอดีเนี่ย 8:30 นะคะ ยังไม่ตายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสงสัยจะได้ไปใช้ แป้งหมาเหมือนเดิมนะคะ แป้งหมาตัวเองแพ้กลิ่นมันนะคะ แพ้ทุกชนิดเลยที่เป็นแป้งสุนัขนะคะมันหายใจไม่ออก คันจมูกคัดจมูกบวมขึ้นมาเลยนะคะ ตอนนี้ทดลอง3อย่างก็คือ1น้ำขี้เถ้า2แป้งหมา3สมุนไพรไล่แมลงกำจัดแมลงตัวนี้นะคะ ปรากฏว่าแป้งหมาได้ผลดีที่สุดนะคะแต่ว่ามันส่งผลกับเราเนาะส่งผลคนแพ้มันไม่เหมือนกันเนาะเราแพ้พวก น้ำหอมพวก ทุกอย่างเลยพวกผงซักฟอกที่มันมีกลิ่นหอมๆนี่ก็แพ้หมดเลยนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างนี้นะแพ้หมด ก็เลยพยายามจะหาวิธีไหนที่ตัวเองไม่แพ้แล้วก็กำจัดมันได้ตัวนี้นะ เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยกับเรามากเพราะว่าเราไม่แพ้กลิ่นมันเลยถึงมันจะมีกลิ่นแบบฉุนๆนิดนึงเหมือนกับกลิ่นพวกน้ำหมักสมุนไพรนะคะแต่ว่า มันไม่มีปฏิกิริยาของการแพ้ก็คือ มันไม่คัดจมูกไม่คันจมูกโพรงจมูกไม่บวมนะคะหายใจได้ปกติ แต่ว่าไอ้ตัวแป้งหมามันจะส่งผลกับคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ เฮ้ยทำยังไงดีเนาะ ดูสิ อยากให้เพื่อนๆดูความสยองของมันนะคะโคนต้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นก่อนมันมีไหม นางไหม นางไหมวันนี้โดนแดดนะจ๊ะนางไหมโอ้นางไหมไม่มีนางไหมปลอดภัยเพราะว่าเราคุมมันทุกวัน ตัวนี้เอาออกก่อน ส่วนตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย ตัวนี้เป็นจอมทัพ เอ้า จอมทัพมีเบบี เบบีจิ๋วหลิวอยู่ตรงนู้น หัวมุม นางไหม ดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้า โอ้ my god ดาบฟ้าฟื้นก็มีเพลี้ยแล้ว <laughs> เอาอันนี้อะไร ลืมแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ขังลืมเลยค่ะ ลืมเปิด เอา โอ้ไม่สวยมากๆ มันเป็น ผีเสื้อสมุทรสองต้น แล้วก็พญาเสวตนะคะ พญาเสวตก็งาม เดี๋ยวจะเอาออกมาโชว์เพื่อนๆก่อน เนาะเหมือนกล้องกลับหัวเลยเนาะ โอเค สวยมาก